สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะมาสอนเด็กๆ อ่านออกเสียงอักษรภาษาอังกฤษแบบ Phonics กันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ A A Apple Apple B B Bear หมี C K Cat แมว D D Dog สุนัข E A Egg ไข่ F Fish ปลา G G Goat แพะ H Hen แม่ไก่ I E ink น้ำหมึก J J Jam แยม K K Kite ว่าว L Lion สิงโต M Monkey ลิง N Net ตาข่าย O Ox วัวตัวผู้ P Pig หมู Q Queen พระราชินี R Rabbit กระต่าย S Sun พระอาทิตย์ T Tiger เสือ U R Umbrella ร่ม V Van รถตู้ W Window หน้าต่าง X X X-ray Y Yacht เรือยอชต์ Z Z Zebra ม้าลาย โอ้โห ถ้าเด็กๆนะคะ อ่านออกเสียงแล้วก็ทำท่าทางตามคุณครูเมย์แบบนี้ทุกวันนะคะ รับรองว่าเด็กๆจะเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย